ความลับไม่มีในโลก ทางสหรัฐมีการอ้างว่าได้ส่งคนขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์ เรียกว่าคนทั้งโลกถูกต้มเนี่ย นี่คือเรื่องจริงที่หลายคนไม่รู้นะ ความลับไม่มีในโลก คุณผู้ชมเรื่องนี้นะ เป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็นข่าวที่ดังระดับโลกเลย ในยุคของจอห์น เอฟ เคนเนดีนะครับ ที่ได้มีการแข่งขันกัน ตอนนั้นเนี่ยจะมีสหภาพโซเวียต แล้วก็ฝั่งของสหรัฐก็มีการแข่งขันเรื่องของอวกาศ มีความพยายามมากเลยนะครับ ที่จะส่งคนเนี่ยขึ้นไปบนดวงจันทร์ ซึ่งมันมีผลในเชิงจิตวิทยาของในช่วงสงครามโลกณเวลานั้นมากๆเลยนะครับ ปรากฏว่าชาวโลกในเวลานั้นเนี่ยจะถูกต้มซะแล้ว เพราะว่าเจ้าจรวดอพอลโลเนี่ยที่ทางสหรัฐมีการอ้างว่าได้ส่งคนขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์ เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องของภาพการถ่ายทำเนี่ยนะฮะที่มีการจัดฉากณเวลานั้น ว่ามันไปเหมือนกับพื้นที่โล่งแห่งหนึ่ง นอกจากนั้นเนี่ยรูปแบบของแรงโน้มถ่วงเนี่ยของคนที่ไปเดินอยู่บนดวงจันทร์เนี่ยซึ่งมีแรงโน้มถ่วงต่ำกว่าโลกเยอะเนี่ยอากัปกิริยามันจะไม่ใช่อย่างนั้น และสิ่งที่ผมจะคุยในเรื่องนี้ที่บอกว่ามันเป็นเรียกว่าคนทั้งโลกถูกต้มเนี่ยคือเขาไปเก็บดินมาเขาบอกเขาไปเก็บดินมาจากดวงจันทร์แล้วปรากฏว่าคนที่เป็นแผนกรองลงมาเนี่ยเขามันเป็นความลับไงเขาก็เชื่อไงว่านี่คือดินจากดวงจันทร์ก็เลยส่งไปทั่วโลกเลยตามมหาวิทยาลัยตามที่วิจัยต่างๆเนี่ยนะบางที่นี่ก็เก็บในพิพิธภัณฑ์เลยว่านี่คือดินจากดวงจันทร์คุณผู้ชมรู้ไหม <laughs> ตอนนี้เนี่ยดินเนี่ยที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นั้นเนี่ยเขาเอาออกเลยนะครับมันเป็นความอับอายคุณผู้ชมเพราะว่าดินตรงนั้นเนี่ยที่บอกว่าเป็นดินของดวงจันทร์เนี่ยมันเป็นดินผสมที่เลื่อยไม้อะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้ไปดูกันอย่างที่ผมเรียนว่าความลับมันไม่มีในโลกจริงๆนะครับเชิญครับ
บอกว่าหินดินที่ยานอพอลโลเอามาที่โลกเราเนี่ยมันมีปัญหาครับปัญหาว่าเขาพิสูจน์มาแล้วว่ามันเป็นของปลอมอันนี้ใครไปโดนหลอกหรือใครหลอกใครก็ไม่ทราบครับพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเนเธอร์แลนด์ได้ประกาศผลว่าผลการทดสอบหินจากดวงจันทร์ที่สหรัฐมอบให้เป็นของปลอมเป็นเพียงชิ้นส่วนของไม้ที่คล้ายๆกับมาจากรัฐอาริโซนาแต่ว่าเราก็ไม่ทราบว่าทำไมเขามีหินมากมายหรือจากดวงจันทร์หรือไงฮะถึงเอาไปแจกทั่วโลกอ่ะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เนาะอันนี้คือสิ่งที่เขาไม่เข้าใจครับว่าคุณเอาหินดินทรายมาแล้วคุณเอามาแจก 130 ประเทศนี่มันตลกไหมผมว่ามันของปลอมก็เนเธอร์แลนด์ก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นของปลอม
นั่นแหละครับคุณผู้ชมแม้กระทั่งในประเทศไทยเนี่ยในเวลานั้นก็มีการถ่ายทอดสัญญาณสดเลยนะครับก้าวเล็กๆของมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาตินะครับไปย่ำอยู่บนดวงจันทร์เนี่ยรอยเท้านั้นเนี่ยมันจะอยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นปีเลยแต่ปรากฏว่าตอนเนี้ยไอ้รอยเท้านั้นมันไม่มีอยู่จริงนะครับดังนั้นไอ้เรื่องของการปั้นแต่งเรื่องราวขึ้นมาเพื่อหวังผลและนี่คือส่วนหนึ่งของการที่อัลลอฮ์ได้เปิดโอกาสพี่น้องลองนึกภาพดูว่าในขณะที่ชาวโลกถูกปิดหูปิดตาทำให้ชาวโลกได้มองเห็นความจริงแม้กระทั่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกาซาก็ตามระยะเวลา70กว่าปีเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราแทบไม่รู้เรื่องความจริงที่เกิดขึ้นทุกวันในสถานที่แห่งนั้นเลย